จะดีไหมถ้ามีบริการส่งด่วนทั่วโลกภายใน เก้าสิบ นาที โดยใช้จรวดความเร็วเหนือเสียง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง จากซีรีส์ชื่อดัง MadUnicorn นะครับ หลายคนก็ให้ความสนใจเรื่องการส่งด่วนนะ บอกว่าต้องแข่งขันกันมาก เร็วสุดก็คือได้วันรุ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะฮะเขาบอกว่ามีส่งด่วนกว่านั้นแล้ว ส่งได้ทั่วโลกภายใน เก้าสิบ นาที ซึ่งวันนี้นะทางกองทัพสหรัฐอเมริกาเขาได้มีการเอาจรวดมาใช้ในการส่งสินค้านะครับ ส่งได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อย ตัน โดยโครงการนี้นะต้องบอกว่าใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับ โดยมีจุดเริ่มต้นก็คือมีการเอาจรวดตัวต้นแบบหรือชื่อว่านิวตรอน เป็นจรวดแบบ สอง ระยะสามารถใช้งานซ้ำได้ ลองใส่เชื้อเพลิง แล้วก็เอาขนสัมภาระเนี่ย ซึ่งช่วงแรกเขาบอกว่าขนได้ สิบสาม ตัน แต่ตอนนี้เขาตั้งโจทย์ว่าต้องขนให้ได้ หนึ่งร้อย ตัน และต้องขนของไปที่ถึงปลายทางให้ได้ไม่เกิน เก้าสิบ นาทีสำหรับการทดสอบครั้งนี้นะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Rocket Experimentation for Global Agile Logistics นะหรือเรียกว่า REGAL หรือการยกระดับการขนส่งโดยใช้จรวดนี่เองนะครับซึ่งมีเงินสนับสนุนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะซึ่งเป็นการศึกษาดูว่าของที่ส่งผ่านจรวดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรงดันความร้อนแรงกระแทกยังอยู่ดีหรือไม่เวลาถึงปลายทางแล้วนะครับซึ่งถ้าหากทำได้นะจะเป็นการเอาไปใช้นะไม่ว่าจะเป็นทางทหารส่งไปในพื้นที่ธุรกันดารนะไม่ว่าจะเป็นขนส่งเวชภัณฑ์อวัยวะ หรือการปลูกถ่ายหรือทีมแพทย์ฉุกเฉินไปถึงปลายทางได้ภายใน เก้าสิบ นาทีเป็นไงล่ะฟังแล้วส่งด่วน เก้าสิบ นาทีทั่วโลกด้วยจรวด